สามแหนบร้อยใบเรียงเลขนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกนะครับแบงค์นะครับรอหนึ่งนะครับทรงม้านะครับรัชกาลที่หนึ่งทรงม้านะครับ และก็นะครับพระเจ้าตากสินนะครับกำศึกออกรบนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ นี่เลยครับกู้ชาติเลยนะครับ แบงค์ร้อยนะครับช้างแดงนะครับ กู้ชาตินะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยมาราคาเท่าไหร่ต้องรู้กันในหนึ่งนาทีนะครับ หมายถึงว่าถ้าร้อยใบเรียงเลขนะครับ เพื่อนถ้าร้อยใบเรียงเลขนะครับแหนบที่เป็นแบงค์สิบนะครับ อักษรแดงเขาเรียกแบงค์สิบอักษรแดงนี้นะครับแหนบหนึ่งนะครับสามพันเก้านะครับ ตกใบนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อทั้งร้อยใบก็คือตกใบละสามสิบเก้านะครับ แล้วก็นี้ครับพระเจ้าตากสินออกรบแบบนี้นะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อยกร้อยใบนะครับ ก็จะได้ราคาส่งไปแบบนี้เลยนะครับ ราคาส่งก็คือใบละสี่สิบห้าบาท ก็คือ สี่พันห้าร้อยนะครับ สุดท้ายนะครับแบงค์ร้อยนะครับช้างแดงนะครับร้อยใบเรียงเลขไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถูกมากๆตกใบละสามร้อยห้าสิบนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ทั้งหมดทั้งชุดเท่าไหร่มาจิ้มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรับหมดทั้งสามแหนบนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทปึ๊บปึ๊บ สามเก้าศูนย์ศูนย์ บวก สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ บวกด้วย สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับปึ๊บอ่าทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับสามแหนบนี้นะครับ สี่หมื่น นะครับ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ เร็วได้เร็วเลยนะครับ